และนี่ก็คือฟาร์มหินอัตโนมัตินะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นปะเราก็ขุดเร็วๆเป็นประมาณนี้เลย ส่วนออกเราก็ได้หินมาเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็คือไม่เกี่ยวนะฮะอ่ะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามก็ด้วยและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มหินแบบเรียบง่ายนะฮะและก็ฟาร์มหินเนี่ยผมจะสร้างเป็นแบบว่ามีสองวิธีนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งวิธีนะฮะและคลิปถัดไปอีกหนึ่งวิธีนะครับอันนี้เพื่อคนพื้นฐานนะครับ วิธีต่อไปเนี่ยมันจะยากกว่านี้อันนี้คือพื้นฐานง่ายๆนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราหาพื้นที่เนี่ยประมาณสี่คูณหกนะครับ เราก็วางไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับ อ่าให้เราวางไปเป็นอย่างนี้เลย และหลังจากนั้นนะครับให้เรา วางเจ้านี่นะครับเชนนะครับกล่องไว้ตรงมุมนี้นะฮะ สองกล่องแล้วก็ให้เรา hopper นะครับกด shift คลิกขวานะฮะ ให้ตูดมันเนี่ยมองมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด shift คลิกขวาเหมือนกันเลยให้มาจุดนี้นะครับเราลองทิ้งของไปสุดท้ายดูปุ๊บ ของอ่ะมันต้องเด้งมาที่กล่องประมาณนี้อืม นี่ก็ได้เป็นประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็สูงขึ้นมาอีกสองบล็อกนะครับนี่จะได้เป็นประมาณนี้ ทุกคนอาจจะ สร้างแบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่จะว่ามันจะ ง่ายดีนะครับจริงๆเราสร้างเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างให้ดู คืออย่างเงี้ย แล้วเราก็ใส่น้ำไปอย่างนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ลาวา น่าจะขุดทีละอันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยจะจะเร็วกว่าหน่อยนึงเอาละถ้าทุกคนได้ประมาณนี้ใช่ไหมให้เราเอานะครับเอานี่ครับ slab วางไว้ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรา trapdoor ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะกันน้ำกันลาวาประมาณนี้ปุ๊บพอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมเราปิด trapdoor อย่างนี้เพื่อที่เราจะเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วเรานะครับวางบล็อกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมาสี่อันอย่างนี้นะครับนี่จะได้เป็นรูปร่างประมาณนี้แค่สี่อันนี้นะ อืมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่อย่างนี้ครับตรงนี้ก็วางกดชิปที่ขวาครับ นี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรา ทำการที่จะแบบว่า เอาบล็อกอะไรก็ได้ปิดไว้อย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นบล็อกลาวาอย่างนี้นะมันก็จะมาทั่วๆถึงนี่เลย ถ้าเกิดว่าใครงบประมาณเยอะหน่อยเนี่ยก็ ลาวาอยู่ใกล้อะเราจะใส่แบบว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันทั่วๆอย่างนี้ก็ได้อ่า แต่ว่ามันก็ไม่ต้องหมดนี่ก็ได้นะเราใส่แค่อันเดียวก็ได้นี่เราก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเอาละครับก็ส่วนเสริมนะครับเราก็จะทำการที่จะเสกของพวกนี้ขึ้นมา ในที่นี้เนี่ยผมจะเป็นบล็อก diamond นะครับนี่เราใส่ anvil ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ทำการ enchant นะครับแบบว่าใส่หนังสือเข้าไป ประมาณสองเล่มนี้ นะครับเราก็จะได้เจ้านี่มานะครับแบบว่า pickaxe diamond นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์พวกนี้มันจะทำการที่ขุดเร็วนะครับอ่ะ แล้วก็ขุดไปเลยให้เป็นประมาณนี้ ให้เรากด shift กดคลิกซ้ายค้างไว้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับตั้งเป็นปุ่มเมาส์ macro ก็ได้นะครับผมหรือว่าใครจะเอาอะไรมาทับเมาส์คลิกซ้ายค้างไว้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการลองขุดเป็นหนึ่งนาทีนะอ่า ไม่ต้องขุดหนึ่งนาทีนะไว้เอาไว้คลิปหน้านะครับแบบว่าคลิปแบบว่าได้ผลผลิตเท่าไหร่นะฮะทุกคนก็รอติดตามมาได้เลยนะครับส่วนที่เราจะได้เนี่ยก็จะมีจำพวกนี้นะฮะจะมี หินแบบ stone smooth หรือว่าเอาแบบเป็น cobblestone ครับในที่นี้เนี่ยคือเราอยากได้เป็น smooth stone มากกว่านะครับเราเลยต้องใส่เจ้านี้นะเราแค่เอาเจ้านี้ออกนะครับที่เห็นไหมวงแดงๆถ้าเราเราไม่ใส่เจ้านี้เนี่ยเราก็ได้เป็นหินแบบว่าหินหยาบนะครับอ่าเอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับฟาร์มหินง่ายๆแบบง่ายมากๆนะครับมันจะเป็นแค่แบบหนึ่งบล็อกนะฮะแต่ว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยก็คือ advance กว่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ